เดี๋ยวพ่อโบจะไปออกหาจับเขียดกับ พี่ปันปันครับ
วินเทอร์ไปไหมครับไม่ขึ้นขึ้นมาขึ้น
นี่ ไป เอาเอานิ้วตีเออเอานิ้วตีดิ แล้วกระโดดครอบเลยครอบไปตรงฮึบเออรอมันกระโดด นั่นไงกระโดดขึ้นแล้วปันปันได้แล้วอู้ เอ๊นอนไว้ล่ะ <laughs> ไม่ธรรมดาไหมล่ะลุงช้า ลงไปเอาให้ถึงอีกมีอีกนิดนึงขยับเออนั่นแหละลูกขอไปขอทำอะไรพ่อเนี่ย
ถอยหลังแล้วมันเนี่ย
ทำอะไรขนาดนั้น <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับวันนี้
วันนี้คุณพ่อจะพาไป จับเขียดกันค่ะ ด้วยที่จับเขียด่ที่พ่อทำเอง
นี นี่นะครับผมทำที่จับเขียดไว้เรียบร้อยครับนี่ครับเป็นท่อ พี วี ซี ที่ต้องทำแบบนี้นะครับต่อสองท่อนเพราะว่าเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านนะครับมันอยู่ในเมืองเนาะมันก็จะขี่ออกยากนิดนึงมันยาวก็เลยผมจะตัดเป็นสองท่อนครับแบบนี้
แล้วมันก็จะต่อกันได้เพราะพ่อเพราะมัน
แล้วนี่ก็ อ่าอันนี้ใช้ขวดทำกับทำผ้าเต็บนะครับก็แบบง่ายๆแล้วครับท่านผู้ชมคนไหนที่เคยหากินกันอาจจะพอรู้จักอยู่ครับนี่ อย่างนี้เป็นไง
ฝนตกค่ะพ่อเคยบอกว่าถ้าฝนตกพ่อจะพาไป
เออเป็นไงวันนี้ก็เลยต้องพาลูกสาวไปครับเพราะว่า ตกลงสัญญากับเขาไว้แล้วว่าจะพาเขาไปจับเขียดเขาอยากรู้ครับอยากรู้อยากเห็นพ่อก็จะพาไปลองครับวันนี้จะไปลองจับเขียดกันไปเดี๋ยวท่านผู้ชมติดตามไปดูครับว่า จ่าศิวะกับน้องปันปันจะได้เขียดเยอะไหมรอดูกันครับไป
ไปกันเลย
ท่านท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยครับนี่อยู่นี่พอดีเดี๋ยวมาเจอเขียดครับอยู่แถวหน้าบ้านเนี่ยเดี๋ยวลองจับให้ปันปันสาธิตให้น้องปันปันดูกันครับไปผู้ชมไปดูกันครับ นี่เขียดครับอันนี้ผมยังไม่ได้ต่อด้ามนะครับท่านผู้ชม นี่นี่นี่เขียดอยู่สองตัวเลย
อ๋อนั่นเหรอ
ใหญ่ๆเลย ใช่ลูก คลุบ กระโดดกระโดด กระโดดอ่าขึ้นมาแล้วครับหนึ่งตัวนู่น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 ตัวใหญ่ไปแล้ว ไหนไหนตัวหนึ่งหนูเห็นไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้หนูเห็นอะไรกระโดดอยู่ตรงแถวแถวทุ่งหญ้าไม่รู้
แถวแถวนี้เหรอ
ใช่แถว
หนูไม่ส่องให้พ่อล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไหนล่ะ หนูต้องใส่หัวเล็งไฟ
นั่นหรือเปล่านั่นหรือเปล่า
โอเคเอาลูกสาวเห็นครับโอ้พ่อมองไม่เห็นนะเมื่อกี้นี่ กระโดดกระโดดเอากระโดดเอาเอากระโดดรอดไปหาย นู่นนู่นไปนู่นแล้วลูกตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลยครับท่านผู้ชม เอาข้อพิษอีกแหละพ่อเอาข้อพิษอีกแหละพ่อข้อพิษ หนูไปไปไกลแล้วไปไกลแล้ว
พ่ออยู่ด้านหลังพ่อ
ไหน
เอ้า
พ่อเดินเหยียบเหรอ
ไม่เมื่อกี้มันเดินตามหลังพ่อไปอยู่เดินตามหลังพ่อไปอยู่
เอามันคนละตัวมั้งลูก <laughs>
พ่อรอง
ว่าไงครับลูก
รองเท้าเปื้อน
เปื้อนก็ไม่เป็นไรลูกเราไปอย่างนี้เราต้องลุยค่ะ ให้เปื้อนไปเลย
เดี๋ยวหนูไปล้าง
เดี๋ยวค่อยมาล้างลูก
ล้างน้ำคลอง
ไป ครับหนุนเสียงมาแล้วครับน้องวินเทอร์
จับเขียดครับ
พอโบจับเขียดครับ
เบาๆเบาๆ
ไหนน้องวินเทอร์มาน้องวินเทอร์สวัสดีครับ
เบาๆ สวัสดีครับ
ไหนนี่เห็นเขียดไหมเนี่ยเนี่ยพ่อโบจับได้แล้วครับหนึ่งตัวเดี๋ยวพ่อโบจะไปออกหาจับเขียดกับ พี่ปันปันครับ
วินเทอร์ไปไหมครับ
นี่
ไม่ไป
ไปไหม
อยู่ไหน
วินเทอร์ไปไหม
อ๋อฝนหยุดใส่หัววิเทอร์เนี่ย
นี่ฝนอยู่ใส่หัววินเทอร์เหรอครับ
ใช่พ่อช่วยกันหาต่อเร็ว
มันกระโดดหลบหนวดแล้วลูกแถวนี้นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เฉยๆลูกเฉยๆ เนี่ยมันเข้าไปอยู่ใต้ซอกกระเบื้องนี่อันนี้กระเบื้องรั้วแปลงผักจากปื้มครับ เนี่ย
นั่นนั่นนั่น
ไปตรงไหนอีก โอ้อยู่ในป่าหญ้ามีแต่ตัวใหญ่ ไหนล่ะเอาไม่ได้อีก ไหนเนาะ โอ้อันนี้มันอึ่งครับนี่นี่ <laughs> อึ่งกระโดดไปแล้ว
อึ้งอึ้งจับ
นี่นี่ นี่อึ่งโอ้ หาเขียดได้อึ่งเจออึ่งแทน เอานี่นี่ครับ จะได้เขียดอย่างนี้เลยอ่านี่เห็นไหมครับน่าจะเห็นอยู่เนาะท่านผู้ชมครับนี่เข้ามาแบบนี้นะครับ แต่นี่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาตาม ทุ่งนาครับแถวที่ผมเคยพักเบนซ์แหละครับแต่ว่าเดี๋ยวจะพาน้องปันปันขี่มอเตอร์ไซค์ไปสักครู่ครับไป ไปปันปันขึ้นรถลูก
บาย
bye bye วินเทอร์ไปไหม
บ๊ายบาย
bye bye เลยเหรอ <laughs> ชวนไปนี่ไม่ไปเลย bye bye เลยเหรอโอเคครับไป อืมเอาไง
พ่อพ่อพูดไปด้วยไหม
เออพอปื้มไปด้วยไหมลังเลลังเลครับเดิน
พ่อพูดไปด้วยไหมครับ
<laughs> พอโบก็จะขี่มอไซค์ไป นู่นเลยครับไปตรงไหนแถวมีนามีอะไรนั่นเลยครับ ใช่ไม่ใช่เมษานะ
อาโบ อาโบจะก็ถ่าย
อ๋อนี่มันตุลาแล้วเหรอแหมนี่ถือว่าช่วยกันทำมาหากินนะครับ <laughs> ผู้ชมครับตอนนี้จ่าศิวะกับน้องปันปันนะครับ ขี่รถไปที่นาแล้วครับแต่ว่าทางนาฝนไม่ตกครับฝนตกอยู่แต่เลาะบ้านครับ <laughs> ก็เลยตอนนี้ขี่พาน้องปันปันมาแวะดูแถวเขตที่เขาทำนี่ครับทางรถไฟนะครับ ทำตอหม้อทางรถไฟเนาะก็เลยมาดูมาเจอเขียดอยู่ครับ
ไหว
อ่ะ นี่ ปึ๊บ โอ้โหเขียดตัวเบลอเลยอ๋อตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับ นี่ โอ้เขียดลูกลูกกบนี่ครับนี่ใหญ่จริงๆนี่ท่านผู้ชมชัดเจนไหมโอ้
ยาย
ใหญ่จนเต็มรูเลย นี่เทียบกับมือปันปันสิ โอ้โหเต็มฝ่ามือน้องปันปันเลยครับ ไป ไปหาต่อดีกว่า นี่ท่านผู้ชมจุดนี้เยอะเลยครับ หมอบอยู่ สวยๆ ปึ๊บ โอ้เขียด เขียดไม่ยอมกระโดดขึ้นเลยครับเออขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ไหนแล้วหนึ่งแต้มครับ นู่นนู่นนู่น ตัวหนึ่งหนีไปแล้วไหนลูกหนูเจอตรงไหนปันปันอยากลองจับครับ นู่นนู่นเห็นไหมนู่นส่องตามไฟพ่อหนู
นั่นเหรอ
เออนู่นข้างข้างหน้านู่นไฟพ่อหนูดูที่ไฟพ่อ
อ๋อตัวใสๆอะนะ
เออไปเลยค่ะ ไปเดี๋ยวลองให้ปันปันไปจับดูครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างดีกว่า สาวยองไปแล้ว
อะไรนะ
เออไปเลยไปครอบมาสิ ส่งให้พ่อหน่อยสิ
เอา
มันกระโดดก็ตามไปส่องตามมัน ไหนมันอยู่ตรงไหน หามัน หามันเจอไหมลูก ข้างหน้าหนูนั่นแหละ นี่นี่ตรงไฟพ่อนี่ นั่นอีกตัวนึงเอาเอาตัวข้างหน้าน่ะ ตรงไฟพ่อน่ะ ย่องไป ย่องไป โอ้ <laughs> ไหลเขียดหมดลูกสาวฉัน
มันข้อไม่เป็น
<laughs> มานี่เดี๋ยวพ่อหาก่อนสิ เมื่อกี้สามสี่ตัวหายหมดเลยมันปันไหลหายหมดครับ <laughs> สรุปไปหาตามนากับฝนไม่ตกครับ พอกลับมาก็เลยได้กลับมาหาแถวบ้านพักครับนู่นฝั่งนู่นหลายตัวเลยเดี๋ยวพ่อจะไปเอา
ไปด้วย
มาเลยลูก ดูรถเลยนะ
เหยียบน้ำไปเลยเหรอ
ได้ลูก ไหนล่ะเมื่อกี้ส่งมา พอเจออยู่นี่ นี่นี่นี่ตัวนึงนี่
อืม สอง จับ
ฝนมันตกแล้วมันนิ่งมันไม่ยอมกระโดดครับ นี่ขึ้นมาแล้วได้อีกแล้วครับ อ้าวนี่ ได้มาเพิ่มแล้วได้มาเพิ่มแล้ว ไหน อะไรเนี่ยหามาหาเขียดมาเล่นน้ำกันแล้วเนี่ย
นี่อะไรนะ
เจอไหมไหนหาพ่อดูสิ
ใช่ไหม ใช่ไหมไม่ใช่
ใช่ไหม กำลังจะไปครับ จุดเดิมครับขึ้นมาใหม่ครับตัวนี้ใหญ่เลยครับ เนี่ย จะรีบกระโดดไปไหนจะรีบกระโดดไปไหน ให้ครอบก่อนขึ้นกระโดดขึ้น กระโดดขึ้น เขียดอะไรรู้จนดูไม่ยอมกระโดด มันปั้นจับด้ามให้พ่อก่อนสิ เขียดอะไรรู้ขนาดนี้นี่ครับอยู่ข้างใต้ไม่ยอมกระโดดขึ้น ไล่มันให้มันกระโดดขึ้น
ขึ้นขึ้นมาขึ้น
เอาเอานิ้วตีเออเอานิ้วตีดิ แล้วกระโดดขึ้น ไม่ยอมกระโดดขึ้น <laughs> เอออยู่ข้างล่างอะไรลูก
ไหนมันอยู่ไหน
ตีมันกระโดดขึ้นหน่อย เอ้าอะไรเนี่ย มันตัวใหญ่เกิน ดูครับดูครับท่านผู้ชม
ตัวใหญ่พ่อพ่อก็ครอบไว้ก่อนสิแล้วทีนี้พ่อ
เออเอาหนูเอามือจับเอาได้ไหม
ไม่ได้
เอาเอาถือกล้องให้พ่ออย่าไปกดอย่าไปกดขวดพ่อสิ นี่ อ้าวขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว พ่อต้องเอานิ้วไปแหย่ตูด
เหยียดตูดกระโดดขึ้นเลย
ใช่เอานิ้วกระแหย่ตูดเขียด เห็นไง โอ้มีแต่ตัวใหญ่เลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมมันเลื่อเลย เขียดเลยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอู้ ได้กี่ตัวนี่ สองสี่ห้าห้าตัวโอ้ห้าตัวแล้วครับ
ถือว่าได้แต้มนะ
เดี๋ยวไปหากันต่อครับ มา มาเอาอยู่หลังบ้านนี่เลยครับ บับ อยู่ในพงหญ้านะครับในกล้องอาจจะไม่เห็น โอ้เขียดไรฉลาดจังไม่ยอมกระโดดเลยครับ
เดี๋ยวหนูไปช่วยเอง
อ่ากระโดดขึ้นแล้วลูกกระโดดขึ้นแล้วไม่เป็นไรลูก
เดี๋ยวหนูไป
กระโดดขึ้นเรียบร้อย ไหนมีมีตัวข้างหน้าเมื่อกี้มันกระโดดไปแป๊บๆหนูหาเจอไหม โอ้นู่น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  นู่นนู่นนู่น นู่นครับนู่นครับ คึบชุบเอาปันปันไปไล่มันขึ้นหน่อย ไล่ไล่มันขึ้นสิ ไม่ยอมขึ้นเอานิ้วหยอดตูดมัน เอานิ้วหยอดไปข้างใต้ลูก
ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้หนูกลัวมันเหรอ
ใช่
<laughs> โอ้ยอมรับแบบไม่อายใช่ <laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมาจับด้ามไว้ให้พ่อกันนะ
ทำอย่างนี้เหรอ มันตัวใหญ่มั้งเนี่ย
มันมีแต่ตัวใหญ่เลยพี่ โอ
มั้นกบมันกบแล้วเขียดพี่ว่ามันกบนะเนี่ยมัน
ย เอา ปล่อยเลยลูกเอายกขึ้น หนูยกขึ้น หนูยกขึ้น <laughs> นี่จ่าศิวะต้องจับเอาเลยครับอย่างนี้เลยครับ
โอ้ตัวใหญ่แท้
<laughs> ตัวใหญ่มีตะเกียบใหญ่ๆเลยพี่อันนี้พี่ชาแกอยู่อยู่หลังบ้านครับมาดู
ลุงชาขา ลุงชาตอนนั้นตอนนั้นพ่อจับได้แล้วแต่มันไม่ยอมขึ้นตอนนั้นพ่อก็เลยเอามือไปแหย่ตูดแล้วมันก็กระโดดขึ้นมาเลย
อืม
ตกใจหรือเปล่า
<laughs> ตัวใหญ่นี่จับยัดเข่าเอาอย่างนี้เลย <laughs> เอากระโดดแล้วครับเอาได้หลายเลยดิเนี่ย
ช่วงเจ้าไม่อยู่มันร้องนี่ระระงมเลยระงมเลย
ใช่ไหม ไปนานาแห่งเพิงเลยพี่ ไปหาเอาอยู่นานาแห่งเพิงเลย
เนี่ย
ฝนไม่ตก
มันตัวไหนในเมือง
โอ้ตกแต่ในเมืองยังวะ โอ้เดี๋ยวปันปันไปครอบครอบเลยลูกครอบเลย
มันใช่ไหมน่ะ
ใช่สิครอบเลยครอบไม่ตรงฮึบเออรอมันกระโดด นั่นไงกระโดดขึ้นแล้วปันปันได้แล้วอู้
หากินเก่งแท้เนี่ย
แน่นอนไหมล่ะ
ไม่ธรรมดาเนี่ย
<laughs> ไม่ธรรมดาไหมล่ะลุงช้า
ถ้าเป็นลูกชายเลยจวด
ตอนแรกหนูเห็นเป็นตาใสๆกลมๆหนูก็เลยคิดว่า
นี่ เออ
ใช่ไหมไม่ใช่
มัน
นู่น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 ตัวนึงนู่นนู่นนู่นส่องไปตามพ่อนั่นนั่นน่ะตาใสๆไปเลย นั่นส่องตรงไฟพ่อส่องขึ้นอีกนิดนึง
ไหนมันดูยังไง
เห็นไหมเห็นนั่นแหละเห็นไหม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วตัวใหญ่ๆเลย
เออไปเลยเลย ใจเลยไปเลยลูกเดี๋ยวค่อยไปล้างเท้าไป มา
อ่า
ไประวังลื่นระวังลื่นไป
ไม่ใช่แมงมุมเหรอน่ะ
ไม่ใช่แมงมุมเขียดนี่แหละ
ระวังตาแมงมุมนะ
ไปส่องส่องเอานั่นแหละเขียดลูกของแท้ ไป เอาเออให้ลูกสาวเอาให้มันถึงก่อนเล็งให้มันถูกก่อนนั่น นี่นี่ต้องใจเย็นๆต้องใจเย็นๆเล็งให้ถูกก่อนแล้วค่อยครอบนั่นแหละอึ๊บเอ้ยผิด ผิด <laughs> ไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรลูกให้มันไป
ทำไมมันเร็วจังเลย
เออมันเร็วมันเร็วมันเร็ว
ทำไมกบเยอะจัง
มันไม่ใช่กบมันคางคกค่ะ
<laughs>
<laughs> หนูคิดว่ากบเหรอ
ใช่
นี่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 พ่อทำให้ดู นี่นะ
นั่นเหรอ
ใช่นี่
อ๋อเห็นแล้ว
นี่เราเล็งไอ้ตัวครอบให้ตรงก่อนแล้วเราค่อยครอบลงปุ๊บนี่ไง อ้าวไม่ยอมกระโดดอ่าขึ้นมาแล้วได้แล้วได้ตัวแล้ว ได้ตัวแล้ว นี่มันปันเริ่มหาเป็นแล้วครับเริ่มมองตาเขียดเป็นแล้ว นี่ต้องฝึกอย่างนี้แหละครับเริ่มมองรู้ยัง
เริ่มรู้แล้ว
เออเริ่มรู้แล้วค่ะ
มัน มัน
นู่นนู่นลูกลูกนู่นอยู่ใกล้ๆมอมอเตอร์ไซค์เรา ไปเดี๋ยว
นั่นเหรอข้างๆนั่น
นี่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 ดูตรงไฟพ่อสิ ดูตรงไฟพ่อส่องเห็นไหมอ่านั่นแหละ
อ๋อตาใสๆเห็นแล้ว
ใช่ไป ไปเลย
มองไม่เห็น
น่ะตัวเบลอเลย ย่องไปลูกย่องไป ย่องไปเอาให้ถึงอีกนี่อีกนิดนึงขยับเออนั่นแหละลูกขอไปขอไปขอไปเดี๋ยวพ่อไล่ขึ้นให้ มันยังอยู่ไหมเนี่ย เอามันกระโดดขึ้นไปแล้วเหรอกระโดดขึ้นไปแล้ว <laughs> สุดยอดปันปันได้อีกแล้วครับ กี่แต้มแล้วปันปันได้สองแต้มนู่นนู่นนู่นอีกตัวนึงลูก
สองแต้ม
นู่นนู่นนู่นดูตามไฟพ่อ
อ๋อ
ส่องส่องขึ้นไปนั่นน่ะ
อ๋อนั่นเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละ ไอ้ นี่ลูกสาวดูเป็นแล้วครับ เห็นไหม ยังเห็นอยู่ไหม
อีกแล้ว
เอาครอบมาเลย เฮ้ยกระโดดแล้วนี่นี่นี่กระโดดมานี่
ไหนนะ
นี่นี่นี่
เอ้า
โอ้ยไปไวเลย ไหนที่พ่อจัดการมันตัวนี้ มา
ตัวนี้ให้พ่อจัดการ
นี่นี่อีกตัวหนึ่งเนี่ย เนี่ยใกล้ๆเนี่ย
จ๊ะ เอ่
แจ๊ะนี เอาแต่หลังบ้านก็ได้ครับ นี่กระโดดขึ้นมาแล้ว มาเอาแต่หลังบ้านเรานี่แหละ พ่อเลี้ยงไว้หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาตัวในป่ากระโดดมาในป่าเมื่อกี้ลูกนี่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 
นี่นี่นี่
นี่นู่นนู่นโอ้โหตัวนี้รู้มากเลย รู้มากเลยลูกตัวเนี้ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งหนี
อ้าวครอบเอาลูกครอบเอา ครอบเอา ฮึบเออผิด <laughs> เดี๋ยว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 รอมันมุดน้ำมันมุดน้ำอยู่ลูกหนูครอบไม่ตรงไงหนูต้องเล็งให้ตรงก่อนเอาไหมไม่เป็นไรลูก
เมื่อกี้หนูครบไม่ทันอ่ะมันมีรูว่างอยู่มันก็เลยกระโดดออกไป
อืม อ๋อ โอเคค่ะ ตัวเก่าที่มันปันเอาไม่ได้ ออกมาแล้วครับ ผมครอบดู ฮึบ นี่กระโดดขึ้นมาแล้วบวกอีกหนึ่งครับ อืมอืมอืมกระโดดอย่างไวเลยตัวนี้เก่งจริงๆ
เมื่อกี้มันจะกระโดดเข้าไปแล้วมันก็หัวโขก
<laughs> หัวเกือกกระเบื้อง
หนูจะพาไปดูค่ะมันได้ยินเสียงเต็มเลยเมื่อกี้แถวๆนี้ค่ะ
<laughs> เสียงมันร้องเต็มเลย พอเราเข้าบ้านเสียงมันร้องอีกแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ลูกตัวใหญ่ด้วย นี่นี่นี่พ่อจะสอนจับด้ามยาวๆ เร็วเออมันจะได้ไม่ต้องเข้าใกล้เขียดไป
อ๋อ
นั่นแหละตัวนั้นแหละ ตัวที่หนูเจอเลยนี่นี่อยู่ตรงนี้
ดู จะได้ส่องไฟสูง เอ้า
นู่นนู่นกระโดด มานี่มานี่นี่เดี๋ยวพ่อครอบให้เดี๋ยวมันจะหนีหาย
ชุบ
กระโดดเต็มขึ้นอ่าขึ้นไปแล้วครับ
เมื่อกี้มันกระโดด
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ไอ้ตัวหนึ่งกระโดดไปนี่นี่นี่อยู่นี่
นู่นนู่นนู่น
นี่นี่นี่อยู่นี่ นี่ อ้าวครอบไม่ได้ อ้าวครอบไม่ได้ อ้าวติดติดอิด
หนูครอบไหนหนูลองครอบให้
หนูตะคุบเลย ตะคุบจับเอามานี่นี่เดี๋ยวพ่อตะคุบจับเอาเดี๋ยวพ่อมือจับเอา นี่ คุบเอาก็ได้ครับ
พ่อยัดใส่ยัดใส่เลย
เอา อันนี้นี่อันนี้นี่พ่อกับลูกช่วยกันครับ พ่อกับลูกช่วยกันจับคิด
จะเข้าแล้วจะเข้าแล้วเข้าแล้ว
นี่แหละเราออกไปมันออกมาร้องอีกครับ ก็เลยได้กลับมาคล้องอีกทีครับ ไปหลังบ้านแป๊บเดียวเอง นี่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 
ก็ไม่ท้าเธอนะ
นี่ลูกตัวหนึ่งนี่ เดี๋ยวพ่อเอามือจับ นี่นี่ครับท่านผู้ชมนี่นี่นี่ เออเออเอาเอาพ่อปล่อยออกดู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 กระโดดไปแล้ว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  ไหนไหนไหนมานี่
ยังอยู่ไม่ไกลอีกค่ะนั่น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 กระโดดเล่นอยู่นั่นนั่นนั่น พ่ออย่าปล่อยมันไป
หมดยาแล้วเร็วเร็ว
เมื่อกี้พ่อถอยหลังทำไม พ่อถอยไกลพ่อถอยหลังแล้วมันจะ
เอาเอาเอาจับจับเดี๋ยวพ่อเอามือจับถือนี่ให้พ่อก่อน เร็วนี่นี่นี่พ่อเห็นมันแล้ว นี่ <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม <laughs> เอาจนได้แล้วครับ
หนูขำไปตอนที่พ่อถอยหลัง
<laughs> ขำอะไรพ่อเนี่ย
พ่อถอยหลังแล้วมันแบบเนี่ย
ขำอะไรขนาดนั้น <laughs> ขำอะไรพ่อขนาดนั้น โอ้พ่ออะไรจับเขียดมาขำพ่อ ใช่ไหมเจอไหมจัดไปลูก ขอบเออ อยู่นิ่งๆให้มันกระโดดขึ้นก่อน นั่นนั่นไงขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมครับ <laughs> ลูกสาวเก็บได้อีกหนึ่งแต้มแล้วครับสุดยอดเลยเยี่ยมมากเลยลูก เอาแค่หลังบ้านอย่างนี้แหละครับเดี๋ยวจับเขียดหลังบ้านครับ
หลังบ้านได้เยอะสุดนะตอนเนี้ย
เออได้เยอะแล้วไปเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันอยู่ที่หลังบ้านดีกว่าครับ
ทำไมมันหนักยังมันหนักอะไรอะพ่อ
ก็หนักเขียดไงลูก
ตีกัน
มาเดี๋ยวเราจะมาสรุปผลงานกันครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเปิดเทใส่นี่แต่ว่าผมจะเอาผายแยงปิดไว้นะครับพอให้เห็นลางๆเนาะเพราะว่าผมกลัวมันกระโดดออกเนาะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวปันปันถือกล้องให้พ่อหน่อย อืมอ่า เดี๋ยวงั้นนี่ก็จะเปิดฝาขวดมันครับ อย่ากระโดดออกนะ
กระโดดออกนี่ตีเลยนะ
ให้ ให้ไปอยู่ตรงก้นก่อนให้ไปอยู่ตรงก้นก่อนปุ๊บนี่ อ่ะเอามาดูชัดๆนี่
อย่าร้อง
เดี๋ยวพ่อจะเขย่าลง หนึ่งสองสามสี่ห้า หก
แค่หกเหรอ
อืมหกแล้วแล้วมันไม่ออก ตัวใหญ่ เจ็ด
เจ็ดแปด
แปด
เก้า
เก้าสิบ
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม สิบสามตกยังสาม
สิบสาม
เออสิบสี่
สิบสี่
โอ้ตัวสุดท้ายตัวใหญ่สิบห้าโอ้ได้สิบห้าตัวพอดีเลยครับ
สิบห้า
นี
นี่นะคะได้มาสิบห้าตัว
่ อ่ะนี่เห็นไหมครับ ได้มาสิบห้าตัวครับสำหรับจ่าศิวะกับน้องปันปันวันนี้อ่ะ
ทำไมมันไม่ดิ้นอ่ะทำไมตัวที่มันพลิกอยู่อ่ะ
นี่เราก็ไปทำมันนี้นี่นี่นี่ มันยังไม่ตายมันแค่ขี้เกียจคว่ำ <laughs> เห็นไหมครับมีแต่ตัวอ้วนใหญ่
ตัวนี้ใหญ่อุ้ย
ใหญ่ไหมใหญ่ไหมตัวอ้วนใหญ่ๆเลย ยังไงมันปันสนุกไหม สนุกไหมเป็นไงหาเขียดเป็นยังลูก อ่ะพูดอะไรหน่อย
หาเขียดเป็นแล้วก็ ชินเลยค่ะ
เอาวันนี้ได้กี่แต้มครับลูก
วันนี้ได้สิบห้าแต้มค่ะ
แล้วหนูได้กี่ตัวคะ
สามตัวค่ะจับเอง
เออจับเองสามตัวเก่งมากเลยค่ะชอบไหม แต่วันนี้ที่จริงนะครับจ่าศิวะก็ว่าจะพาน้องปันปันนะครับไปหาอยู่นาเพราะอยู่นามันหลายครับแต่นี่ก็มันมีพิษคาดหน่อยนึงครับคือฝนตกอยู่หลังบ้านครับแต่ว่าพอไปที่นาฝนไม่ตกเลยเลยพาลูกกลับมาบ้านครับแล้วมาหาหลังบ้านนี่ครับก็อย่างน้อยก็ได้มีคลิปจ่าศิวะกับน้องปันปันทำกิจกรรมอะไรเนาะใช่ไหม
ได้ค่ะ
เอออ่ะขอบคุณท่านผู้ชมหน่อยค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาติดตามพ่อศิวะพาชมและหนูด้วยค่ะ
เอ อ
<laughs>
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไปเพียงเท่านี้ค่ะ หนูขอไปอาบน้ำก่อนค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคร
ย กดัไลค์
บ
กดแชร์ กด ซับสไครบ์
ค่ะไปลูก
ไปกันเลย
ไปไปไปอาบน้ำไปหนูอะ
อู้ อู้
<laughs> ดึกแล้วครับ ไปครับ